สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่นะครับผมมิถุนาอากาศดีๆคุณยายจะผ่าทุเรียนลูกที่เราเก็บมาเมื่อวันอังคารนะครับ เนื่องจากกลิ่นหอมแล้วนะครับ นี่ก็เลยจะให้คุณยายผ่าให้ดูว่า สีเนื้อข้างในมันเป็นยังไงหลังจากระบบมาสามวันนะครับแต่คุณยายบอกว่ามันกำลัง
ต้องตามก่อนนะคะเริ่มผ่าตามภูก่อน
ครีม ครีมมี่ใช่ไหมครับคุณยาย
ใช่กิมมี่ค่ะ
คุณยายบอกว่าเป็นครีมมี่
ไม่ไม่ได้กรอบนอกไม่ได้ไก่ฉีก เพราะว่าติดธุระเมื่อวาน
นะคุณยายเลยไม่ได้ผ่าให้เมื่อวานนะฮะเลยมาผ่าวันนี้ครับส่วน ผมผ่าไม่เป็นนะครับ <laughs> ก็เลย ไม่ไม่ได้ผ่าเมื่อวานนะครับ ปลูกเป็นอย่างเดียวนะครับดูแลเป็นอย่างเดียวผ่าไม่เป็น นะครับ นะ หลังที่เราเจาะเนื้อดูนะครับก็จะเห็นว่าเนื้อมันเหลืองนะครับผม อันนี้ประมาณสามภูไหมครับคุณยาย
สามภูสี่ภูลูกภูลูกเล็กๆ
อ๋อสี่ภูเล็กๆนะครับ ยายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปอกทุเรียนนะครับ ปอกกินมาเป็นร้อยลูกแล้ว <laughs> อ่า จะเป็นหมอนทองนะครับแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาสุกจะเป็นสีเหลืองทองใช่ไหมครับคุณยาย
ใช่
อ่าจะไม่เขียวนะครับคุณผู้ชม ส่วนนี้ก็เป็นเป็นต้นนี้เป็นปีแรกนะครับที่ที่ติดผลนะครับอายุต้นก็หกถึงเจ็ดปีอย่างที่เคย เล่าให้ฟังในคลิปวีล็อกอื่นๆครับผม
ลองมันไม่ได้
อยากพยายามจะปาดให้มันไม่ไม่ไม่โดนเนื้อนะฮะ
ไม่ติดไม่โดนเนื้อไม่โดนเนื้อ
ให้ออกมันออกมาแบบสวยๆนะครับ ครับ
นะคะเปลี่ยนภูก่อนนะคะ
อ่า ออกมาแล้วนะครับ
เปลี่ยนภูก่อนค่ะ
โอ้ยโทษครับ
เดี๋ยวจะกรีดภูให้ดี
อืม
เดี๋ยวจะกรีดภูให้ดูค่ะต้องกรีดอย่างนี้ค่ะ
อ่า มันจะไม่ไม่หอมฉุนนะครับหอมนวลๆนะครับกลิ่นหอมนวลๆไม่ไม่ฉุนมากนะครับ เป็นอันนี้เป็น ลักษณะเฉพาะของ พื้นที่ ตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตนะครับผมที่ทุเรียนแบบกลิ่นจะไม่ค่อยฉุนมากครับ แดงอยากจะเปิดแล้วนะครับ อ่านี่นะครับผมโอ้โห ภูใหญ่ไหมครับ นี่ นี่นะครับอ่าอ่า ปาดไอ้ส่วนที่มันติดลูก
<laughs>
<laughs> ปิดนิดนึงนะครับนี
นี่ค่ะนี่ภูนี้ค่ะ
่ โอเคครับ อืม นิ่มๆนะฮะ
สีจะ นิ่มแล้วค่ะเป็นครีมมี่แล้วค่ะ
เมื่อวานนี้น่าจะลังแข็งๆแบบ
กำลังกินเป็นเป็นเนื้อไก่ฉีกเมื่อวานวันนี้พอดีไม่วานเมื่อวานไม่ได้ว่า
แต่ว่าคุณยายชอบแบบนี้นะครับคุณยายจะชอบแบบอ่อนๆนิ่มๆแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นทาง คุณแม่เจ้าของสวนจะชอบแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ
แบบกรอบนอกนุ่มใน
แบบกรอบ นี่มีติดมาด้วยครับคุณยาย
อ่าฝั่งฝั่งนี้ลูกฝั่งภูนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวดูภูนี้นะคะ ลองดูภูนี้นะคะ
สีก็ สวยดีนะฮะ
สีไม่เหลืองทองค่ะไม่ใช่ไม่เพราะว่าไม่ไม่ใช่ก้านยาวถ้าก้านยาวจะออกเหลืองทอง
เหลืองนวลๆนะครับ
เหลืองนวลๆถ้าเป็นหมอนทองสีจะเหลืองอ่อนๆ
เอายายเปิดปูให้ดูนะครับผมนี่ อ่า
เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนะคะ มันไม่ใช่เซียนแท้
อ่า โอเคครับผม เปลือกก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับพอประมาณ <laughs> ปีแรก
ได้อยู่ สีเลข
อ่าลูกใหญ่นะครับนี่
โอเคอยู่ค่ะ
อ่า หลุดออกมาแล้วนะครับนี่นะครับเต็มๆนะครับ ขายไม่ไม่แพงนะครับทุเรียนบ้านไร่นะครับโลร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ลูกนี้เท่าไหร่นะ
ลูกนี้อยู่สามกิโลกับอีเจ็ดขีดครับ
ดูดูเนื้อนะคะ
ดูเนื้อนะครับผม นะครับ
อืมมันจะได้ขนาดไหน
ทุเรียนที่สวนเราเป็นทุเรียนจริงใจนะครับไม่ไม่ ไม่จกตานะครับสุกก็บอกสุกนะครับผม ไม่สุกก็คือไม่สุกนะฮะ
อายุมันได้
นับวันเอานะครับไม่มีการประมาณนะครับจดบันทึกสถิติทุกอย่างนะครับ ให้ปุ๋ยวันไหน นะครับออกดอกของวันไหนนะครับ เก็บเกี่ยววันไหนนะครับเรามีการบันทึกไว้หมดนะครับผม ท่านไหนที่เคยซื้อทุเรียนบ้านไร่ไปแล้วรู้สึกผิดหวังนะครับลองลองมาแวะชิมที่สวนได้นะครับ
ที่สวนเกื้อกูล
ปีนี้ปีแรกก็มีอยู่แค่ร้อยกว่าลูกนะครับร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบลูกเท่านั้นเองนะครับ จากสิบเจ็ดต้นนะครับ
นี่ภูที่สาม
นี่ฮะเพิ่มสุดท้ายภูสุดท้ายนะครับ
ยังมีอีกภูเล็กๆอีกภูใช่ภูเล็กอีก
อ๋อยังมีภูเล็กๆอีกนะครับ
นี่ภูเล็กสามภูเล็กๆ
อ่าพูดแล้วโอ้แม่น้องเกลือจะต้องอยากกินแน่ๆ
อืม
เราให้คุณตามาชิมว่า <laughs> เปรี้ยวไหม
อันนี้เล็กภูเล็กค่ะ
อ๋อภูเล็กครับ อ๋อ นี่ โอ้โห ตรงนี้ ลูกนี้แค่เท่าไหร่ครับ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ คุ้มมากนะครับ